สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2567 พี่น้อง ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ หม่องใดเด่นหม่องใดดัง ดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้อง มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของพระครูบาวัดป่านะครับ มาอัปเดตล่าสุดให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน หลังจากที่พระครูบาได้ปล่อยต่องวดไปแล้วพี่น้องนะครับผม เม็ดเดียวชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ให้เบิ่งชุดที่พระครูบาปล่อยต่องวดนะครับผม นี่เป็นชุดที่พระครูบาวัดป่านะครับ ปล่อยต่องวดเม็ดเดียวชุดเดียวพี่น้องนะครับผม แล้วพระครูบาได้มาฝันย้ำฝันเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็มีตัวเลขอัปเดตล่าสุดมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะจดให้เบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขดอลลาร์ก็ได้มาแล้วนะครับ จากทีมงานที่ได้นำส่งมาให้นะครับ คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปเต็มได้ทางทีมงานทุกๆ ท่านที่ไปถ่ายทำนะพี่น้องเนาะนะครับผม ตัวเลขที่ได้มาเพิ่มเติมก็เป็นชุด 3 ตัวที่พระครูบาได้บอกให้ฟังนะพี่น้องนะครับ มี 035 นะครับ แล้วก็ 35 03 แล้วก็ 34 ดอลลาร์เขียนร่วมกันในนี้เลยพี่น้องนะครับ นะครับ ชุดเพิ่มเติมที่พระครูบาได้มาพี่น้องนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้พระครูบาฝันย้ำตามที่ดอลลาร์ได้ข้อมูลจากทีมงานมาค่ะ พระครูบาฝันว่าไปฮวงจุ้ยนะครับ แบบของจีนนี่พี่น้องนะครับ หลุมฝังศพแบบจีนนะครับผม แล้วก็ได้เห็นตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พระครูบาได้เว้าความฝันให้ฟังแบบนั้น ผู้ใดอยากฮู้นะครับ ว่าพระครูบาคุยหยังแน่กับทีมงานพี่น้อง สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปเต็มได้นะครับ เพราะดอลลาร์ก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้น มาบอกมาเล่านะครับ มาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ จอๆ จันๆ สั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อัปเดตล่าสุดพระครูบาวัดป่านะครับ มักชอบจังใดนะครับก็พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะครับผม เอาแคปหน้าจอเลยนะครับ พระครูบาวัดป่างวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ ชุดต่องวดก็คือ 71 นะครับผม แล้วก็ล่าสุดที่พระครูบาฝัน 035 นะครับ 3503 นะครับ แล้วก็34 นำพี่น้องนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะพี่น้องเนาะนะครับผม คันตรงใจโดนใจก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC ทางช่องนะครับ แล้วก็กราบสาธุพระครูบานะครับผม ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ รอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ